ไม่รู้อะไรเขาว่า สาธุ ที่คอมเมนต์มา ที่ฟังธรรม เคารพหรือไม่เคารพก็ยังถือว่าดีที่ฟังธรรม พวกวัวพวกควายมันฟังธรรมไม่เป็น ทีนี้หูเป็นมนุษย์อยู่ดี หรือไม่ดีก็ยังรู้อยู่ ถือว่าใช้ได้ คือรู้ดีรู้ชั่วตัวเองนั่นแหละ แต่ไม่ได้รู้ดีรู้ชั่วตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า คือรู้ดีรู้ชั่วในตัวเองว่ากูดีกูเลิศกูประเสริฐ คนอื่นชั่วไปหมดคนอื่นไม่ดีไปหมด นั่นแหละรู้ดีรู้ชั่วด้วยทิฏฐิมานะของตัวเองนั่นแหละ แต่ก็ยังดี ดีกว่าพวกวัวพวกควายพวกหมูพวกหมามันไม่รู้อะไร บอกว่าแต่ว่าศาสดาหมาขี้เรื้อน ฟังแล้วมันก็ยังดีกว่าอยู่ เข้าใจไหม สาธุที่ฟังครับ ฟังให้เป็นธรรม หรือฟังเป็นอธรรมก็แล้วแต่ใจก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหลวงปู่พูดเป็นกลางๆพูดให้ฟังแต่ที่พูดขึ้นนี่คือความสัตย์ความจริง ไม่ได้พูดให้เชื่อไม่ได้พูดให้ค้านแต่พูดให้ฟัง สาธุที่ฟังธรรม คอมเมนต์อย่างไหนเราก็รับฟัง เพราะเราเคารพธรรม สิ่งที่พูดมาด่าเราก็ถือว่าเป็นธรรม สรรเสริญเราก็ถือว่าเป็นธรรม เป็นธรรมทางนั้น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรมเห็นไหมพระพุทธเจ้า พานนท์อาราธนานิมนต์หนี หนีเถิดพระเจ้าค่ะ ก็ด่าหลายวันหลายคืนแล้ว หนีไปบ้านเมืองอื่นเถิดพระเจ้าค่ะว่า หนีไปไหนละอานนท์ หนีไปไหนก็คนเหมือนเดิมไปเจอคน เมื่อเขาด่าอีกจะว่ายังไงล่ะก็หนีไปอีกพระเจ้าค่ะอานนท์ เหตุเกิดที่ใด ให้ดับที่นั่น เห็นไหม เหตุเกิดที่ไหนให้ดับที่นั่น นั่นมหาเหตุมัน นี่คือเหตุ ที่มันเกิดขึ้นเป็นภายนอกแต่เหตุจริงๆก็คือขึ้นก็เกิดขึ้นที่ใจของเรานี่แหละ นี่มหาเหตุมัน สุขก็อยู่ที่ใจทุกข์ก็อยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่อื่น สุขก็อยู่เมืองใจนี่ทุกข์ก็อยู่เมืองใจนี่ นี่มหาเหตุนี่มันเกิดจากนี้ทุกข์ก็เกิดจากใจ นี่คือรวมเข้ามา วกเข้ามาในกายนี้ก็คือใจ ใจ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 ดวงเดียวดวงนี้มันสุขมันทุกข์นั่นดับมันตรงนี้ หาวิธีดับมันให้ได้ มันไม่ไปทุกข์ภายนอกนะ มันไม่ไปสุขภายนอกนะ มันสุขมันทุกข์ที่ใจใจใจดวงนี้แหละ หาวิธีดับมัน ดับมันให้ได้เหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกไม่หนีมันนะเพราะเหตุเกิดจากนี้จากใจนี้หนีมันไม่ได้ ต้องหาวิธีดับมันให้ได้ ดับใจให้ได้ สุขก็อยู่ที่ใจทุกข์ก็อยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ไม่ได้อยู่ที่ผัวไม่ได้อยู่ที่เมียไม่ได้อยู่ที่พ่ออยู่ที่แม่อยู่ที่ลูกหรือวงศาคณาญาติอยู่ที่ใจของเรานี่เลยไม่ล่ะ ดับมันให้ได้ ดับสุขดับทุกข์ให้ได้ ให้เป็นจิตสว่างไสวให้ได้ แต่ว่าดับทุกข์ไปติดสุขก็ไม่ได้อีก มันต้องดับ สุขและดับทุกข์ให้ได้เพราะสุขก็เกิดขึ้นที่ใจ สักพักมันก็ทุกข์เห็นไหมล่ะ เราจะดับทุกข์สักพักหนึ่ง มันก็ทุกข์อีก คือเราดับทุกข์ได้ปั๊บ เราก็มีความสุข สักพักมันก็ทุกข์อีก เราถอนรากถอนโคนมันไม่ได้ไง มันอยู่ที่ใจนี่แหละหาวิธีดับมันให้ได้ดับแบบตลอดอนันตกาลเหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก แล้วมันดับชั่วคู่ชั่วคราวที่เรียกว่านิพพานชั่วคู่ชั่วคราวดีได้ชั่วคู่ชั่วคราวแต่ถ้าดับถาวรเลย ดับแบบไม่ให้มันมีเชื้ออีกดับแบบพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก นี่ดับตลอดอนันตกาลคือดับเหตุตรงนี้ ตรงใจดวงนี้ ก็เลยพูดให้ฟัง นั่นสถานที่ที่หลวงปู่ทำจิตภาวนานั่น เป็นสถานที่ที่อยู่ไกล อยู่ที่ เขตอันตรายเสียส่วนมาก เหมือนผาไม่แก้วอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นไม่ได้ช้างเยอะ ปีนั้นตะขาบเยอะ ตัวนู่นเท่าแขนนู่น เห็นคนไม่ได้ฉีกเนื้อฉีกหนังกินเลยมันมาเป็นฝูง เห็นสัตว์ไม่ได้ลุมฉีกเนื้อฉีกหนัง แต่ปีนี้ช้างไอ้พวกช้างมันเยอะ พวกป่าไม้พูดให้ฟัง สมัยก่อนไม่มีป่าไม้นี่แล้วก็ลัดขึ้นไป เส้นทางที่เราไปขึ้นไปเลยนี่ เราลัดจากหมู่ไปบ้าน หนองบัวอะไรเลยหนองบัวทองด้วยเลย มันมีถ้ำถ้ำหนึ่ง อยู่กลางไร่เขา หลวงบอกว่าไปอยู่นั่นนานเหมือนกันนะ หลายวันเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้พาลูกไปข้างในนี่โอ้ยาวเหยียดไปเลยนะ เขาเข้าไปในถ้ำเขาเลยไปได้เกศ พระพุทธรูป เป็นทองลูกบวบหรือไง อันนี้ก็เลย ชนิดจะบอกว่าในถ้ำนั้นค้นกัน เพื่อหาสมบัติเก่าแก่ ถ้ำใหญ่มากนะ ว่างๆมีเวลาว่างอย่าเข้าไปหาหมู ฉะนั้นท่านปีชานั้นสึกไปแล้วล่ะ ได้ยินได้ฟังว่ากลับมาบวชอีกอยู่ กับ มหาแดง ไปถามบ้านมหาแดงก็จะรู้ว่าถ้ำนี้ พอท่านปีชาพาไป ไปพักกับท่านนั่นแหละ ไอ้กับท่านสองรูปนั้น ท่านเป็นคนที่นั้นบ้านท่านอยู่นั้นท่านจะรู้เดี๋ยวนี้ท่านถ้าท่านอยู่บ้านนั้นนะถ้าท่านไม่อยู่ ก็คงจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน โอ้ถ้ำนี้ใหญ่มากนะ หน้าผาตรงนั้นสูงชันมองไปนี่หูงามนะ มันจะเป็น กล้องน้ำวกมาตรงนี้ถ้ำจะอยู่ตรงทางด้านนี้คือจำทิศได้ แต่ไปเห็นสภาพจริงๆที่จำได้หรือเปล่าไม่ทราบอันนั้นก็ภาวนาดี แทบจะไม่หลับไม่นอนเลยเรานี่ เพราะในถ้ำนี่มันเดินจงกรมได้ทั้งคืน เพราะค้างคาวมันก็ไปคนละข้างคนเข้ามาอย่างนั้น ถ้าอันนี้หน่อยก็ออกมาทางด้านนอกมาสูดลมตรงนั้น ตรงปากถ้ำมันก็ยาวเหยียดไปตรงนั้นก็เป็นทางจงกรมได้ เสียดายว่า เราหมดโอกาสที่จะไปแบบนั้น ที่จะอยู่ป่าอยู่เขาและอยู่ตามถ้ำตามภูดังที่เราปรารถนา ไม่เป็นไป ดังที่เราปรารถนาด้วยเหตุที่ว่ากรรมเป็นตัวบีบบังคับให้มาอยู่อย่างนี้ นั่นก็ต้องสู้ เพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อสถาบัน หลวงปู่ไม่ได้สู้เพื่อหลวงปู่นะ อยู่ทุกวันนี้หลวงปู่ไม่ได้ทำเพื่อหลวงปู่นะ หลวงปู่เอาอะไรไหมหลวงก็เห็นอยู่นั่น อยู่ไปฉันไปเพียงวันวันเท่านั้น สิ่งที่ขนออกไปนี่เพื่อ โลกเพื่อสงสารเพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อสถาบัน ไม่มีว่าจะเพื่อหลวงปู่หลวงตารูปนี้ไม่มีเลยนะ อย่างนี้แล้วก็สร้างวัดวาอารามที่ยิ่งใหญ่แล้วที่ ประกาศไปเลยที่ ทำกฐินป่าป่าแล้วที่ ป่านนั้นคนจะคอมเมนต์เราว่า ไม่ทำป่าป่าไอ้หยุดทำป่าป่าด้วยเหรอหลวงพ่อ หยุดทำกฐินแล้วเหรอ มาหาเทศหาอยู่หากินแบบนี้เลยเขาว่า สาธุก็พูดให้ฟังเมื่อกี้ที่ฟังธรรม ฟังเป็นธรรมก็สาธุฟังเป็นอธรรมก็สาธุก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็พูดเมื่อกี้ให้ฟังไง หลวงปู่ไม่ได้พูดให้เชื่อ ไม่ได้พูดให้ค้านแต่พูดให้ฟัง จะเชื่อก็ขอให้เชื่อด้วยเหตุด้วยผล จะค้านก็ขอให้ค้านด้วยเหตุด้วยผล อย่าค้านและอย่าเชื่อด้วยทิฏฐิ ไม่งั้นพวกเราก็จะเป็นคนโง่ตลอดไป ฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองนำไปประพฤติปฏิบัติ ลูกก็จะฉลาดเอง ขออนุโมทนาสาธุ